6แล้ววิวทีที12โอ้ห่างกันครึ่งหนึ่งพอดีเนาะกับเพลงช้าจาก track ไหนอะ
Track 7ค่ะ
7 7นี่5 6 7พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
Let's go.
จะตายเพราะรักเธอ ใจที่ยอมให้เธอไป จะตายเพราะรักเธอ เมื่อเธอ อยู่กับเขา ตัวฉัน สั่นไหว ใจฉันเองจึงปวดร้าวเพียงตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ
ที่ยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เหล่านั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ
ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ที่ยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้อง ทอดทิ้ง
เหล่านั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
เพลงนี้ใช่ป่ะก็คือเป็นอย่างที่เราอยากได้แต่จริงๆเราอยากให้ก้าวนะแต่เราติอันเดียวตรงที่จุดที่เราบอกซ้ำๆตลอดตั้งแต่วันแรกที่สอนไปครับ ของบิ๊กอ่ะก็คือท่าเดียวเลยที่ สองมือเราบอกว่าให้นึกถึงว่า คว้าแล้วผ่อนลงแต่บิ๊กชอบแบบทำอย่างนี้แต่อันนี้คือบอกแบบ ซ้อมทุกรอบบอกทุกรอบแก้ไม่ได้ จะหัดเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำเข้าใจไหมคือทุกอย่างมันโอเคหมดที่อยากได้แต่ว่าอันเนี้ยคือย้ำไม่รู้กี่รอบก็น่าจะแก้ให้เราบ้างนะครับแล้วก็ของวิว ก็คือ feel ตรงที่โซโล่เดี่ยวตรงเนี้ยครับ คืออย่างอื่นชอบหมดนะ acting อะไรคือได้ชอบหมดเลย ตรงนี้มันจะมี อ่อนกับแข็งอย่างที่เรา แบบที่บอกทุกทีให้แก้ให้หน่อยว่าอ่อนวิวได้อยู่แล้วแต่วิวเพิ่มแข็งให้เรานิดนึงตรงโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไม่แก้ให้เรา มันก็ยังดูหวานไปเลย นะแค่สองอันก็เลยให้แค่นี้ใจอยากให้เยอะกว่านี้นะครับแก้ให้ด้วย
อืมนะโอเคที่ครูโอ๊คค่ะ
ครูให้8แตกต่างจากเพลงเมื่อตะกี้เพราะว่าครูรู้สึก สงสารจังเลยอ่ะมันเศร้าอ่ะ มันรู้สึกอินมันรู้สึกถึงว่าแบบเอ้ยมันเศร้าอ่ะ
โอ้ นะ
แล้ว ตอนเราก็ วิวอ่ะ อย่างตอนเสียงสูงขึ้นอ่ะที่เราซ้อมมันสูงวิวก็แก้สถานการณ์ฉันร้องอีกโน้ตละกันแล้วก็ถือว่าทำได้ดี ส่วนบิ๊ก ครูดูจากพัฒนาการ เพลงเร็วบิ๊กอาจจะไม่ถนัดแต่พอบิ๊กใช้วิธีการร้องแบบที่บิ๊กร้องนิ่งๆอ่ะมาใช้กับเพลงเนี้ยมันเลยดูแบบดูใช่มันนิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยน่าสงสารบิ๊กมากเลย มันอินอ่ะแบบว่าผู้ชายอกหักอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสาร เดียวอ่ะเรื่องเพี้ยนอ่ะบิ๊กเดี๋ยวจะได้เยอะกว่านี้ แบบเฮ้ยแต่ประทับใจเหมือนกันเฮ้ยไม่น่าเชื่อขึ้นมาบิ๊กร้องนิ่งแต่ตอนเช้าบิ๊กแบบร้องอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคำชัดขึ้น
แต่ว่าบิ๊กเขาเหมาะการเป็นหนุ่มอกหักถูกไหมฮะ อกหักก็นิ่งนิ่งนิ่งจะไม่นิ่งตลอดเวลา
นิ่งน่าสงสาร
อ่ะ มาที่ครูอาร์ตค่ะครูอาร์ต
ก็ <coughs> คือว่าให้9เกือบ perfect เพราะว่า เราไม่ได้ เป็นสอนท่านเพลงนี้เราก็ไม่รู้ว่า ครูอาร์ตเล็ก บอกอะไรไปแต่ที่เราเห็นมา เราว่ามัน ดูดีเราชอบมากการพัฒนาทั้งสองคนด้วยเดี๋ยวนะเริ่มจากต้นเลย วิวเปิดขึ้นมาแบบ ว้าวแบบ โอ้โหแบบ เพลงนี้น่าดูมาก วิวเปิดขึ้นมาเต้นแบบ แบบสุดยอดเลยอ่ะ แต่พอไปก็ต้องระวังเพราะว่าพอไปไปอะไรเพลงมันก็เริ่มแบบ ไม่น่าสนใจ บิ๊กระวังอย่ามองพื้นเยอะ เวลาเต้นอ่ะ pose อะมองพื้นโอเค แต่เวลาเราเต้นบางทีบิ๊กเต้นก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ระวังละกันแต่ทั้งสองคนอ่ะ <coughs> เก่งขึ้น ทั้ง การเต้นกับการร้อง วิวก็เก่งขึ้นนะการเต้นเราเห็นนะเพราะว่าอย่างวิวเข้ามาแรกๆอ่ะเราเห็นวิวคือเต้นได้ทุกสไตล์ใช่แต่ว่า บางทีฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มันอาจจะเกินไลน์ที่เราเห็นนะแต่ถึงวันนี้คือเราเห็นชัดเจนว่ามันจะมีแบบการที่ล็อกแล้วก็การที่เป็น smooth ในเพลงนี้มีทั้งสองอย่างซึ่งเราชอบมาก
โอเคนะก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะยังไงก็แต่ก็อย่าเหลือกับคอมเมนต์นี้ยังไงก็เอาส่วนที่ครูคอมเมนต์ไปปรับแก้นะคะเอาล่ะแล้วก็มารวบรวมคะแนนโดยระบบดิจิตอลนี้พี่ ลืมอีกแล้ว จริงๆฉันก็อยากจะลืมอยู่นะ บิ๊กวิวเก่งมากเก่งที่สุด
ขอบคุณพี่หมีครับ
โอเค เอาล่ะเราสรุปคะแนนโดยระบบดิจิตอลแล้วเนี่ยเราก็ผลออกมาปรากฏว่าคู่ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือคู่ของบิ๊กกับวิว ในวันนี้เราก็มี best ไอหนึ่งอันเหน็บด้วยหนีบด้วยหนีบเองหนีบเองไป
ค่ะ
นี่อ่ะอีกหนึ่งอันใส่ด้วยค่ะโอเค
ใส่ด้วยใช่
ใส่ด้วยใส่จนกว่าจะนอนจ้ะ
ใส่ไงอะ
เหน็บหัวไปแหละ
เทวดาเนี่ย Merry Christmas
สลับกันไหมดูคนละไซส์
เออ คาวิอีเกิล
นะฮะส่วนคนที่ไม่ได้เป็น best performance นะก็เนี่ยก็เอากลับไป
อุ้ย มันชัดเจนตรงนี้
มันแรงตรงนี้แหละวางกับดักใช่ไหม แรง ยังไงคนที่ไม่ได้ชนะนะโดน คนที่ไม่ได้คะแนนสูงสุดก็เอาคอมเมนต์ครูไปปรับปรุง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เขียนที่ครูคอมเมนต์อ่ะเอาไปเขียน แล้วจะได้แบบว่าเวลาเอาไปให้ครูคนอื่นช่วยดูจะได้รู้ว่าโอเค ครูคอมเมนต์อันนี้มานะคะครูดูให้หน่อยนะ จะได้แบบเขาจะได้ช่วยได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแบบไปดูเองหรือแบบ จำเอาบางทีเราอาจจะลืมอย่ายกสิเดี๋ยวหล่นอีกโอเคนะบางทีแบบเราจำเอาไว้อะเดี๋ยวพอไปบอกครูครูอาจจะลืมเราอาจจะลืมอะไรพวกเป็น detail แบบเนี้ยก็อยากให้จดแล้วไปบอกครูครูจะได้ช่วยดูแก้ให้นะแต่ยังเหลืออีกหนึ่งวันเนาะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้ใครจะได้กลับมาบ้าง
ก็อยากจะบอกด้วยว่าแบบการที่เราครูนั่งอยู่แบบนี้มันคือโจทย์ก็คือแบบให้แบบคอมเมนต์จริงๆจังๆแต่
อืม
honestly
อืม
ถ้าเกิดให้คอมเมนต์เป็นครูครูก็ต้องให้กำลังใจอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้คอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบ ตำหนิขนาดนี้
อือหือ
นะก็รับฟังเพราะว่าวันเสาร์เรายืนขึ้นมาเราก็ คนที่คอมเมนต์เราก็ไม่ได้เป็นครูคือเขาก็มาดูโชว์แค่วันนั้นเขาไม่รู้ว่า เราซ้อมมาขนาดไหนพัฒนาขนาดไหน week นึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็อย่างที่บอกอย่าไป ซีเรียสมาก กับการเขาคอมเมนต์ฟังไว้รับฟังโอเคเขาไม่ชอบ คือไม่มี 100%ที่จะชอบ